โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% นะครับวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ Line แอดของเราครับ @vipkln ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ขอบคุณ SCC 777 นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาคลึงครับไปที่เวลาตี 3ตรงฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้เป็นนัดที่ 2 นะครับโบลิเวียจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เจนตินาโบลิเวียนี่ออกสตาร์ทด้วยการบุกไปแพ้บราซิลมา 0-5 นะครับตัวหลักจะมีบรูโน่มิรันดากับเซซ่าเมนาโชเหมือนเดิมฝั่งของอาร์เจนตินาเนี่ยเกมแรกออกสตาร์ทด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะเอกวาดอร์มา 1-0 ครับแน่นอนแนวรุกนำโดยลิโอเนลเมสซี่ลูคัสโอกัมโปสรวมไปถึงเราโตโรมาติเนสจะยืนเป็นหน้าเป้านะครับผลที่แล้วในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2018 เนี่ยปรากฏว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแน่นอนก่อนเกมอาร์เจนตินาถูกยกให้เหนือกว่าในการบุกมาเยือนด้วยชื่อชั้นนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ ก็ต้องยอมรับว่าโบลิเวียเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับอย่างที่เราทราบกันเพียงแต่ว่าผมมองว่าโบลิเวียชุดนี้เป็นชุดที่ศักยภาพเนี่ยอ่อนลงจาก 4 ปีก่อนนะครับผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นดาวรุ่งแล้วก็เล่นในประเทศครับดูแล้วเนี่ยอาร์เจนตินาชุดนี้ดีกว่าครับผมมองว่าแม้ว่ามาเยือนเป็นสนามที่ยากนะครับแต่ว่าอาร์เจนตินาจะทำได้ครับคืนวันนี้จะบุกมาเบียดชนะโบลิเวียได้อย่างน้อย 1 ประตูให้เชียร์อาร์เจนตินาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย